ทอดจนกรอบ ทอดจนกรอบครับเราจะมาเสด็จน้ำมัน 4 5 6 7 8 9 10สวัสดีครับผมปัดตองไม่ลองไม่รู้ครับ แถวนี้ระเบิดก็ ทำเมนูครับ หลังจากที่ไปจับจิ้กกุ่งมาได้ เนาะ จะทำเมนู ข้าวเจ้า จะทำเมนูไอ้ทอดทรงเครื่องนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เขาก็นับอยู่ ใส่ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ทำเมนูทอด แม่บ้านชอบทอด ทำมันตายกันนะครับ พอดีผมใส่กับดักตะวันนะครับเนี่ย ประมาณนี้ ไปเยอะอยู่นะครับรอบเดียวเนี่ย48หลัง ใส่หมดเสี่ยงครับ ก็หายไปหมด2หลัง นี่ตัวนี้ปุ๊ดครับ ตัวแรกๆ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหน โอเคหมดแล้วครับ นี่ครับวิธีการ เอาขี้ของ จิกกุงออกสองจุดนะครับเนี่ย ที่คอหนึ่งจุด โลกสวยก็ลบไปก่อนเนาะเมนูนี้ เป็น อาหารการกินครับ อายุกัน ถึงเรามากินมันแต่มันก็ ทำลายพืชผลของเรา อายุมันก็ไปยืนอยู่ดีครับ แมลงมันเคยสิ้นไปจากโลก ทอดกรอบๆครับ ทรงเครื่องมันจะกินกับข้าวอร่อย กินกับข้าวอุ่นๆร้อนๆนะเนาะ มาดู เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงที่เขาจะทำไอ้เนี่ยก็ จิ้กกุ่งทรงเครื่องก็จะมีไอ้ พริกแห้งนะครับ หอมแดงนะครับหอมขาวข่าตะไคร้ กะปิเล็กน้อยแล้วก็มีรสดีน้อยหนึ่งนะครับนำทุกอย่างมาโขลกรวมกัน ลงไปเลยครับ โขลกละเอียด กรอบ ทอดจนกรอบครับเรียกมาสะเด็ดน้ำมัน ครับ แล้วก็เอาน้ำพริกลงไปล้วนครับ ผัดให้หอม ที่ลืมบอกไปนะครับใส่ใบมะกรูดหน่อยหนึ่ง เพิ่มความหอมครับ พอนี่มันหอมแล้วเขาก็เอา จิ้กกุ่งลงไปคลุก <coughs> โอ้ย ลงไปคลุกเลยครับ เพิ่มซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง <coughs> คราวนี้ก็เป็นอันเซ็ตครับ ปรุงทรงเครื่อง เกือบมันจะไม่ได้กิน <coughs> นี่ครับ ปรุงทรงเครื่อง ว้าว หอม ครับก็เป็นอันเซ็ตแล้วนะครับ ไอ้ อย่างว่าจิ้กกุ่งทอดจิ้กกุ่งทรงเครื่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้าเบิ้มด้วยนะครับหน้าตาก็เป็นประมาณนี้ ลองไปทำดูนะครับ ว่า ให้แฟนทำอาจจะเหมือนน้าเบิ้มทำก็ตามสูตรนี้เลยครับ โอเคครับฝาก คลิปนี้ไปเพียงตัวอีกก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า คอยติดตามชมว่าน้าเบิ้มจะมีอย่างกันดูต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม